สวัสดีค่ะมื้อนี้ด่วนๆมาและเด้อค่ะ เลขน้องเฒ่าแก่รถดำนาเพราะที่โทรไปขอแล้วจ้ะ เลขเฒ่าแก่รถดำนาเด้อจ้ะน้องเพิ่น
ผู้ละหลายแสนอยู่
จ้ะด้วยคือเก่า
งวดนี้ได้มาแล้วและสีเบาสู่ฟังโทรไปหาเพิ่นแล้ว พี่น้อง เอฟ ซี บ่หลายตัว คือเก่าน้อยๆถือคักๆเพิ่นมาบ่ยากที่แม่นเลยถือบ่ต้องไปซื้ออะไร
หน่อยๆคือเก่า ก็เลยสิฟ้าวลงให้กันเบิ่งเพราะว่าจะได้หยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อจ้ะเด้องวด วันที่สิบหกมิถุนายนเนาะพ่ออุทิศเนาะ
งวดนี้ละงวดสิพาพี่น้องรวยไปนำกันเบิดสุขุสุคน
เลขก็บ่หลายตัวดอกจ้ะ เลข หน่อยๆคือเก่าเพิ่นนั่นละเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะจ้ะ ที่โทรไปถามเพิ่นคักแล้วแม่นบ่จ้ะ
โทรไปถามเพิ่นแล้วมื้อเช้านี่ เพิ่นว่าโอ้ยนอนบ่ทันได้ตื่นอยู่คือโทรมาแต่ดึกแต่เพิ่นว่า ดึกจังไหนเจ็ดโมงเช้าแปดโมงเช้ามันสิไปดึกจัง พูดเล่นว่าซั่นเพิ่นว่าพูดเล่นว่าซั่นก็เลยโทรไปหาเพิ่นแล้ว เพิ่นว่า อันถามเพิ่นได้หลายบ่เฒ่าแก่ เพิ่นว่าบ่ต้องถามดอกเรื่องนั้นว่าซั่นเพิ่นว่า เลขนั้นมันมีหม่องไปหม่องมาคันเฮามักเฮาก็ซื้อนำเลยถ้าเฮามัก ถ้าชอบก็ซื้อตามเลยเพิ่นว่าจั่งซี้นะ โพธิก็เว้าไทยบ่แข็งแรงเนาะจักสิว่าจังไดเนาะ
ชอบก็ซื้อตามโลดแล้วบานบ่จ้ะ
ก็เว้าลาวเว้าไทยนำกันเพิ่นก็หัวล้อพอทิศ
โอ้ยสิได้ซื้อรถเกี่ยวอีหลีตัวนี่เนาะพออาทิตย์เนาะ
นี่ล่ะหัวกันคันเข้าสามตัวมันจะได้รถเกี่ยวเด้
แต่ว่างวดนี่เพิ่นก็ให้มาแล้วเรียบร้อยแม่นบ่จ้ะ
เลขมีหน่อยๆตัวหนึงเพิ่นว่า ซื้อเลยนะไม่ต้องไปสนใจอะไรเลยซื้อเลยได้ไปก็ซื้อเลย คันได้มาแต่แรกๆนี่คือโชคดีเลยเพิ่นมา แต่ว่าหาลังเทียมันก็เข้าสามตัวตรงหาลังเทียมันก็เข้าสองตัวเพิ่นบอกเพิ่นบอกมันยังสิเลยที่แม่พิมพ์
จ้ะ คนชอบเล่นชอบหยังซื้อเลขก็จะซื้อดักบนดักล่างคือเก่าเนาะจ้ะพออาทิตย์ก็แม่พิมพ์ก็คือกันนี่ล่ะ
มันมีเลขอยู่สองคู่ บ่หลาย แต่พี่น้อง เอฟ ซี เสียงให้เบิ่งนี่
นี่ละจ้ะหัววันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกหกนี่ละจ้ะ
นี่เบิ่งเบิ่งอันนี้ซะเกินนี่นี่นี่เบิ่งอันเข้านี่ซะเกินนี่พี่น้อง เอฟ ซี นี่กูว่าท่านได้เห็นเด้อ แต่แกเพิ่นบอกว่ามันเงินเก้าศูนย์สองตัวเดียว รอดเขาแน่นอน
คู่หลังคู่หน้าก็จัดไปเลยเด้อจ้ะ
เออจัดไปเลยเพิ่นมาเพิ่นบอกมาจังเสียนเลยแม่พิมพ์เพิ่นว่าโอ้ย ถ้าบ่แม่นคนว่าลึงว่าแกนกันเพิ่นสิบ่ให้เลยดิ บ้านเพิ่นมาคุยกันกับเพิ่นว่าบ่ถือใจถือใจกับแม่พิมพ์โพธิเว้าน้ำดีเว้าม่วนว่าซั่น
ก็ขอบคุณเฒ่าแก่หลายๆเด้องวดนี้ก็ขอให้มาอีกเด้อจ้ะบ่ฮู้จักดอกน้องเพิ่นฮู้จักแต่อันอ้ายเพิ่นนี่ล่ะจ้ะพอได้อาศัยเพิ่งแหน่พ่ออุทิศก็สิได้มีเงินไปซื้อรถเกี่ยวข้าวแหน่สะสมไว้เนาะพ่ออุทิศเนาะ
อืมขอบคุณหลายๆกันยังวะ เออภาษาแล้วดิเพิ่นจะบอกเข้าดิ
เพิ่นก็ไปกวดซื้อเบิดหม้องใดที่ว่าเขาอันนี้
จะได้จะมีเจ้ามือที่ว่าเขาขายแล้วไปกวดไว้เบิด
จ้ะแคปไว้เบิ่งเด้อจ้ะของมาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจกันไปเด้อจ้ะเด้อมีหยังก็สิหามาแบ่งปันกัน
ผู้ใด มาเห็นก็สิได้โชคได้หมาน
ฝ่าวซื้อฝ่าวจัดไว้โลดจ้ะจังใดก็อันกดยกโป้ยกหยังไว้เด้อจ้ะสิได้เห็นคลิปใหม่ๆเนาะพ่ออุทิศเนาะ
สิได้เห็นแนวใดว่าอันมันสิแม่นคือเก่าบ่
จ้ะ แต่ว่าเลขความฝันนี่จังใดเดี๋ยวก็จับตามอง
หลายอยู่หลายอยู่ผู้ฝันผู้เพิ่นโทรมาก็หลายอยู่แต่ว่าบ่ทันได้
จ้ะ มันโทรมาแล้ววันพระใหญ่นี่ฝันดีกันแล้วล่ะจ้ะเดี๋ยวจังใดสิไปตาม
เพิ่นโทรมาบาดนี้พออาทิตย์ก็บ่ทันได้ไปใส่อยู่ออกมาทงหน้าอยู่จักมือมือนี้ก็แล้วดอกมือนี้มืออื่นก็แล้วดอกสิได้ไปหาตัวเลขนำพี่น้องเอามาให้เว้าสู่ฟังหลายๆคนผู้เพิ่นแม่นๆ
จ้ะ ให้ เอฟ ซี ได้ซื้อไว้นั่นนะจ้ะประธานเป็นเลขอีหยังก็สิได้ซื้อไว้ท่านนั่นนะจ้ะสิได้เงินกันเนาะพอที่เนาะ
โอ้ยนี่ล่ะนี่ล่ะ
จ้ะ ศูนย์ห้าเจ็ดห้าเก้าแปดสองตัวกระจับคู่เลขคู่หน้าให้เด้อจ้ะศูนย์ห้าห้าเก้าจ้ะคู่หลัง เอฟ ซี ก็พิจารณาเอาเด้อจ้ะเพราะว่ามันโดนคู่หน้างวดที่แล้วนี่ศูนย์เก้าเก้าศูนย์จ้ะแต่ว่าซื้อเฮาก็ซื้อหน้าซื้อหลังคือเก่าเนาะจ้ะเนาะเลขมีที่มาที่ไปเลขวงในเด้อจ้ะมาด่วนด่วนแคปไว้เบิ่งจ้ะอยากให้ได้โชคได้ลาภนำกันเมื่อสุผู้สุคนจ้ะฝ่าวโทรไปหาเฒ่าแก่เพิ่นขอเพิ่นอย่างคักจ้ะเพิ่นก็เลยเว้าสู่ฟังนี่ละน้องข่อยก็ได้มาแล้วเพิ่นว่าจ้ะพอสิได้เพิ่งพาอีกเนาะพออุทิศเนาะเฮาก็สิได้
เพิ่นถึกรางวัลที่หนึ่งเฮาเฮาเทียนเอาเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง
เฮานี่จังใดก็ได้ดอกแต่ว่าขอให้เพิ่นแบ่งปันมาให้พี่น้อง เอฟ ซี นำแน่จ้ะ
โอ้ยเพิ่นใจดีดอกเพิ่นใจดีอยู่
นี่ล่ะจ้ะศูนย์ห้าเจ็ดห้าเก้าแปดสองตัวก็ศูนย์ห้าห้าเก้า
แต่ว่าโดนโดนใจเพราะที่ที่แม่พิมพ์หาเก้า
โดนใจพระอุทิศคักแน่แล้ว
หาเก้ากับหาเจ็ดโดนใจเลย
ให้โชคให้มานำกันเด้อค่ะงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกเนาะจ้ะเก้าศูนย์สองงวดที่แล้วปล่อยมาเดียวเดียวเอาไปซิมล่างเพิ่นว่าเข้าเต็มเต็มออกมาก็ได้ยิ้มคือเก่าพี่น้อง เอฟ ซี งวดนี้ก็ขอให้ได้ยิ้มคือเก่าเนาะจ้ะเนาะให้ได้เฮดังๆโลดยกช่องเฮาคือเก่าจ้ะ
จับลอตเตอรี่ไว้ก่อน
จ้ะ ค่าสิได้นำกันกับเพิ่นอีก
แต่ว่าเลขเพิ่นลงไปคันแม่นลงไปนี่อ่านรู้ดิแม่พิมพ์
แม่นบ่
มันเป็นเลขวงในเพิ่นเนาะ
เลขวงในมันสิเป๊ะเนาะจ้ะเนาะมาแรง เพิ่นก็ได้มาจากทางในอีกเทื่อนึงอะล่ะจ้ะก็เลย
อืมหายจากข้างในเทื่อนึงนั่นล่ะ
โอ้ยดีตัวเฮาอันนี้ได้น้ำเพิ่นเนาะ
นี่ล่ะจอใจน้ำเพิ่นได้โอ้ยเพิ่นเว้าน้ำดีคือหยังนี่เด้อ
ถ้าจุ่มพี่จุ่มน้องเพิ่นได้หลายจ้ะ
นี่ล่ะได้เข้ามาแล้วกันนี่ล่ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระอาทิตย์แม่พิมพ์มีโชค ให้ลำลำรวยๆไปน้ำกันเด้อ
สำหรับมื้อนี้ก็เอาจังซี่ล่ะเนาะจ้ะอยากให้อัน เห็น ผู้บ่ทันเห็นก็สิฟ้าวเบิ่งฟ้าวไปซื้อไว้สำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ